อ่ะ กราบสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมสำหรับช่องอนุสรณ์พลรักษานะครับผมนะฮะ นะครับ วันนี้เราพามาดูครับผมทุเรียนนะฮะ อันนี้เป็นทุเรียนเบอร์สวยนะครับผมทรงสวยนะ4 ซา 5ภูกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาเบอร์สวยอยู่ที่ 95 บาทนะครับผมส่งอยู่ที่ 95 บาท ราคาปลีกราคาส่งเราขายเท่ากันเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ เบอร์โทรผมนะฮะ 0988378248 นะครับผม ของอยู่รังสิตครับตั้งพิกัดมาครับผมทุเรียนแฟดป่าทองนะครับผม ของมีมาทุกวันนะครับ วันนี้วันที่ 31 กรกฎาคมนะครับผมนะฮะ วันนี้ส่งสวยเบอร์สวยส่งอยู่ 95 บาท ซื้อปีกซื้อส่งไปขายต่อราคานี้เลยครับ ราคาเท่ากันเลยครับ เลือกได้นะครับผมนะฮะใครสนใจก็ครับผม เบอร์โทรผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ ผมก็ กราบสวัสดีครับ วันนี้ของเข้านะครับผมของเข้า9โมงเช้าครับผมภูเขาไฟนะครับผมเข้าประมาณของเข้าประมาณ10กว่าตันนะฮะ10กว่าตันนะครับ วันนี้ครับผม9โมงถึง9โมงครึ่งครับผมเจอกันฮะที่แฟลตปลาทองครับ เนื้อแบบนี้เลยนะครับผม